สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าตลาดม้งนะคะ ที่เขาค้อค่ะ วันนี้คือวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาดูบรรยากาศของตลาดกันคร่าวๆนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่เราเล็งๆไว้อะหน้านี้ยังไม่ค่อยมีนะคะ จะมีเฉพาะบางอย่างเท่านั้นนะคะ ของบางอย่างที่เราอยากได้ก็จะไม่มีช่วงนี้นะคะ ถ้าผลไม้ที่มีเยอะมากที่สุดก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวคือปลายปีนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศค่ะ วันนี้มีฝนตกปล่อยๆด้วยค่ะ
นี่ตัวนี้จะเป็นอีก
พอแล้วค่ะโหทุกร้านทุกร้านให้ชิมหมดเลยอะ
อันนี้ปอกเปลือกก่อนนะคะ พี่
ทำตัวไม่ถูกเลย อันอันนี้โลเท่าไหร่อะ
อันนี้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ใช่
แล้วอันเนี้ย
อันนี้หกสิบพี่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพันธุ์หวย
อันนี้เราลิ้นจี่อะไรคะ
อันนี้ค่อมพี่
อ่าฮะ
พันธุ์ค่อมอัมพวา
อ่ะพอแล้วไม่เอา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 
ลองชิมดูพี่มันแตกต่าง
บางช่วงจะมีการปิดเสียงในคลิปนะคะ เพราะว่าร้านค้าที่ตลาดนี้เขามีการเปิดเพลงค่ะ เดี๋ยวช่องเราจะปลิวซะนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มาตลาดม้งแห่งนี้นะคะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพยายามบิ้วให้เราได้ชิมผลไม้แทบทุกร้านเลยนะคะ การแข่งขันสูงมากค่ะ
ดูก่อนได้ค่ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละเจ็ดสิบสามถุงสองร้อยโลนึงค่ะ
ถุงละเจ็ดสิบ แล้ว เซียนท้ออะคะ
ห้าสิบบาทโลละ
ห้าสิบบาท
ชิมได้นะพี่ตัวเนี้ย
เก้าสิบบาทเองนะลิ้นจี่ชิมได้นะครับได้เลยได้นะเมลอนโกงมีข้าวเหนียวข้าวไรเบอร์รี่เยลลี่ผลไม้เว้ยผลไม้มีนะครับ
นี่เป็นวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคมนะคะ เป็นวันธรรมดาคนเลยอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อย่างนี้เลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ ลองได้นะ เดี๋ยวมีให้ชิม ก็มีสุกนะคะ มีจะสุกก็มี มีสุกก็มี
ช่วงนี้มีแต่พันธุ์พื้นเมืองอย่างเดียวเหรอคะ
ถ้าพันศูนย์สามสี่มาพรุ่งนี้จ้ะ มันแล้วแต่วัน ช่วงนี้จะมีพันนี้
อืม
ศูนย์สามสี่มันก็เก็บวันนี้ก็น่าจะมาพรุ่งนี้
มันไม่มันไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงหน้าเท่าไหร่ด้วยเออ
ใช่ใช่อะโวคาโดไม่ใช่ฤดูของเขาก็เลยไม่ค่อยมีให้เลือก
ผักถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบจ้าอันนี้ถุงละ
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
ค่ะอันนี้อ่ายกถุงห้ากิโลหกสิบบาทเองจ้ะแล้วก็ผักข้าวใหม่เช้านี้ด้วยคุณลูกค้า
หกสิบบาท อะโวคาโดมีแค่สายพันธุ์นี้อะ
ค่ะลองชิมไหมอ่ะเนื้อมัน
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่
แล้วก็ฝากซื้อเหรอคะ ลองชิมลูกแพรไหม
แพรโลละร้อย
ค่ะลูกแพรอร่อยอร่อยเดี๋ยวหนูชิมได้ไหม กะหล่ำยี่สิบ
กะหล่ำยี่สิบ
สามถุงห้าสิบบาท
เมลอนโกงมีข้าวเหนียวข้าวไรเบอร์รี่เยลลี่ผลไม้ไว้ผลไม้มีนะครับ